สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exclusive Health Talk ค่ะรายการสาระดีๆความรู้ดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าค่ะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรคุณพัชรพันธ์ประจวบลาภเลขาธิการสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยผู้ที่รณรงค์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นอยากทราบสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าในปัจจุบันเลยค่ะ
ครับ ครับจริงๆก็มีสถานการณ์สัก2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็จะต้องยกความดีความชอบให้กองสุขศึกษาก่อนนะครับที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการสำรวจเรื่องพฤติกรรมทางสุขภาพของเด็กเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเราดูข้อมูลจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับมีค่าเฉลี่ยในการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 25% ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ15ปีนะครับแต่ถ้าเราไปดูข้อมูลที่ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติสำรวจไว้เนี่ยไล่กันตั้งแต่
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
2015 เลยเราจะแนวโน้มการเติบโตขึ้นทุกปีนะครับบุหรี่ไฟฟ้าสูงขึ้นทุกปีจากเดิมเนี่ย 2015 3.3% เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
พอมาเป็น 2019 ก็ค่อยขยับขึ้นมานะครับแล้วก็จนปี 2022 ก็คือก่อนกรมสำรวจ
ค่ะ
นะครับก็คือปี 2565 นะครับก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
17% พอมาเป็นข้อมูลของกรมเนี่ยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยปี 2566 ก็ขึ้นมาเป็น 25% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นแนวโน้มการเติบโตของ
ไม่ลดลงเลยใช่
ไม่ลดลงเลยนะครับแต่มีหนึ่งอย่างที่ลดลงก็คือบุหรี่มวน
อ๋อ
แล้วก็สันนิษฐานได้อีก2แนวทางก็คือว่า แนวทางที่1ก็คือว่าอาจจะลดเพราะว่าการทำงานมีประสิทธิภาพซึ่งเราเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยนะครับที่ทุกภาคส่วนรณรงค์กันเลยนะครับตลอด30ปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเราเข้าใจว่าเด็กน่าจะเปลี่ยน ตัวสินค้า
อ่า
จากบุหรี่มวนไปใช้
บุหรี่ไฟฟ้าอ่าใช่
บุหรี่ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนเป็นการลดที่ มีความน่ากังวลเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นการเปลี่ยน product ไม่ได้เป็นการลดละเลิกนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม เหมือนย้ายจากอันนึงไปอีกอันนึง
เปลี่ยนหนึ่งเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ถามว่าน่าเป็นกังวลไหมผมคิดว่าน่าเป็นกังวลอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จาก17ขึ้นมา25ภายในปีเดียวแล้วเราไม่รู้ว่าวันนี้นะครับปี2517เนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะมากขึ้น
น่าจะเพิ่มขึ้นใช่ค่ะเออแล้วอย่างเงี้ยบุหรี่ไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยมีการแพคเกจจิ้ง
ถูกต้อง ครับ
อ่าเรื่องเนี้ยสำคัญ
วันนี้เอารูปมาให้ท่านผู้ชมดูด้วย
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้น
นะครับ
insert ประกอบด้วยอันนี้โชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อน
ได้ <laughs> โชว์ให้ดูนะครับก็เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีการพัฒนานะครับรูปแบบ
ค่ะ อืม
จากเดิมที่เป็น เลียนแบบอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมครับ
อ่าเคยเห็นเหมือน
อุปกรณ์
USB อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับรูปนี้ก็จะชัดเจนที่สุดนะครับ
ค่ะ
ออกเลียนแบบเป็นอุปกรณ์การเรียนรู้ทันละ
ค่ะ
หมายถึงว่าครูรู้ทัน
อ่า
เด็กๆกลัวจะไม่ได้สูบนะครับผู้ผลิตก็เลยมีการพัฒนา
ลูกเล่นนะอา
ลูกเล่นรูปแบบต่างๆให้ดูเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันขึ้นสังเกตไหมครับอันนี้คือกล่องนมนะครับกล่องนมจริงๆไม่ต้องเบอร์ยี่ห้อนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ผลิตเขาก็ไม่รู้หมายถึงว่าตัว เจ้าของแบรนด์เขาก็ไม่รู้ว่าเขาโดนเลียนแบบอยู่นะครับอันนี้เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเห็นไหมครับหน้าตาคล้ายกันเลย
ค่ะโอเคค่ะ เหมือนกันเลยสีเสอใช่ไหมคะ
ใช่ใส่โทนสีนะครับมีมอสสกัดด้วยนะครับผมงงมาก
ใช่ <laughs>
นะครับหรือแม้กระทั่งกับการที่จะเป็น
เครื่องดื่มด้วยเนาะอืม
รสชาติเครื่องดื่ม นะครับ หรือการออกแบบให้เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันเป็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อา
อันนี้มันก็ชัดเจนว่าเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าตารูปลักษณ์หนึ่งก็คือเพื่อให้ดูเป็นมิตรมากขึ้น
ค่ะ
สองคนสูบไม่ต้องรู้สึกผิด
อืม
คนสูบในที่นี้คือใคร
เด็กใช
วัยรุ่นเพราะฉะนั้น่ ถูกปลูกฝังมาตลอดชีวิตว่าการสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดี
ไม่ดีอันตรายน่ากลัวอา
เพราะฉะนั้นบุหรี่ไฟฟ้าก็จะต้อง rebranding ใหม่ออกแบบใหม่ให้มันดูดี
อา ค่ะ
ความดูดีนี่แหละครับมันเลยทำให้เยาวชนเราคนรุ่นใหม่เราเนี่ย ถูกหลอกแล้วก็ ชวนเชื่อว่าเอ้ยมันปลอดภัยแล้วก็
เออเพราะว่ามันดูน่ารักเนาะบางทีมันดูเหมือนไม่มีอันตราย
ถูกต้องถูกต้อง ใครจะไปคิด เลียนแบบโลโก้ยี่ห้อนมเด็กยังเข้าใจเลยครับนี่เรื่องจริงนะครับจริงๆว่าเขารู้สึกว่าอ๋อเป็นการ
เออจริงเออ
collab กันระหว่างแบรนด์เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีประโยชน์กับร่างกาย
อ๋อ นึกว่าเป็นอีกลายหนึ่งของสินค้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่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 ครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วอย่างงี้ผู้ปกครองพ่อแม่ครูเนี่ยเราจะทำยังไงดีที่จะป้องกันตรงนี้
ครับ ครับ มีสองส่วนเหมือนกันนะครับส่วนที่หนึ่งก็อยากให้สังเกตลูกหลานก่อนนะครับคือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต้องเน้นย้ำว่ามันไม่เลือกใคร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่เลือกว่าเด็กการศึกษาดีหรือไม่ดีสูงหรือต่ำรวยหรือจน
ค่ะ
เด็กเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับวันนี้บุหรี่ไฟฟ้ามันระบาดไปแม้กระทั่งนักศึกษาแพทย์ก็สูบบุหรี่ไฟฟ้ากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกให้สังเกตดูแลบุตรหลานเราก่อนว่ามีอะไรผิดปกติไหมง่ายที่สุดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสังเกตง่ายต่อให้
ค่ะ
product มันยาก
อา
เด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าจะมีกลิ่นตัวที่หอมผิดปกติ
อ๋อ
นะครับไม่ใช่น้ำหอมแต่อย่างใดนะครับเพราะด้วยความที่มันเป็นการสังเคราะห์กลิ่นด้วยผลไม้ไม่ได้ทำจากผลไม้จริงๆนะครับแต่เป็นการสังเคราะห์
<chuckles> เออ เลียนแบบกลิ่นผลไม้อาค่ะ
เลียนแบบกลิ่นผลไม้นะครับกลิ่นหอมเย้ายวนต่างๆเนี่ยก็สามารถสังเกตลูกหลานเราได้นะครับส่วนที่2มีอุปกรณ์อะไรติดเนื้อติดตัวที่ผิดปกติไปไหมจากเดิมที่ลูกหลานฉันไม่เคย
อืม พกอันนี้เออ
พกการ์ตูนเลยอะตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเลยอ่ยู่ๆมามุ้งมิ้ง
ใช เออมาสายแบ๊วอะไรอย่างงี้อาใช่
มาใส่แบ๊วนะครับมีนั้นก็สามารถศึกษาดูได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ
ค่ะ
part ป้องกันนะครับทีนี้เราจะทำอย่างไรล่ะไม่ให้เด็กเข้าไปสู่ผมคิดว่าคงยากนะครับก็ทางที่ดีผู้ปกครองก็อาจจะต้องให้ความรู้ก่อนที่จะให้ความรู้ได้ก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องนั้นก่อนก็อยากจะให้ศึกษาเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างถ่องแท้เมื่อเด็กมีคำถามกลับมาที่ผู้ปกครองผู้ปกครองตอบได้
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ต้องตอบได้อา
นะครับมันก็จะเป็นการคุย ที่เป็นการคุยเชิงบวก
ค่ะ
ถ้าลูกหลานเราสูบแล้วเนี่ยจะให้เลิกทันทีเนี่ยก็คงยากเพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมที่มันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับวัยรุ่นเพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจค่อยๆคุยและหาโอกาส
ค่ะ
คุยกันอย่างเชิงบวกผมก็คิดว่าความรุนแรงในครอบครัวก็จะไม่ตามมาด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ก็คือพ่อแม่ก็ต้องคุยอย่างเชิงบวกเนาะอย่าไปซัดทีเดียวเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ถูกต้อง ต้องเลิก เด็กไม่ดีคุยกันโอ้ลูกเรามาคุยกันไหมว่าทำไมลูกถึงสูบบุหรี่ไฟฟ้าพ่ออยากรู้แม่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเราลองมาคุยกันว่าจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับผมคิดว่าการสื่อสารเชิงบวกในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญและยิ่งบุหรี่ไฟฟ้ามัน
ใช่ อามันมียังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมอา ค่ะ
มันเป็นเชิงบวกกับเด็กอะ
เออ
นึกออกไหมครับตัวสินค้ามัน
ใช่ๆมันแบบ <tsk> ตะมุตะมิอะไรอย่างงี้เออ
บางทีเราไปจับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วไอ้คอลเลกชันนี้น่าสะสม
เออ ใช่เมื่อกี้ยังคุยกันแบบเออมันดูแบบน่ารักค่ะ
มันสวยมากใช่ ดูเป็นมิตรใช่ใช่ครับ
อาแล้วสถาบันยุวทัศน์อะค่ะมีบทบาทยังไงในการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ครับ ก็ตอนนี้เราทำอยู่ด้วยกันสัก 3-4 ส่วนนะครับก็ขออนุญาตส่วนที่1ก็คือเรื่องของการผลักดันนโยบายนะครับเราก็ไปชวนท้องถิ่นหน่วยงานต่างๆเนี่ยออกนโยบายในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
protect เด็กเยาวชนจากเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งเราก็ได้ทำงานร่วมกับกองศึกษานะครับทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือ partner ใหม่ของเรานะครับเป็นเรื่องเป็นเอกชนเลยนะ partner หน่วยเครือข่ายใหม่เราก็คือ
อา <chuckles> ค่ะ
กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีมากว่าผู้บริหารของกรุงเทพมหานครขออนุญาตเอ่ยชื่อทั้งสองท่านจริงก็มีผู้ว่าชัชชาติอยู่แล้วแต่
ได้ค่ะ ค่ะ
ท่านดังอยู่แล้ว
อา
นะครับก็อีกหนึ่งท่านคือท่านสานนท์พี่สานนท์ของผม
พี่สานนท์ <chuckles>
พี่สานนท์ของผมนะครับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับอายุ34ปีห่างจากผม4ปีเอง
ค่ะ อืม
นะครับแกเป็นรองผู้ว่าที่ดูแลโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับก็หยิบยกเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
ไปทำเกิดการขับเคลื่อนในโรงเรียนกทมนะครับหรือแม้กระทั่งท่านวิลาวัลย์พี่ใหญ่นะครับท่านที่ปรึกษาผู้ว่าก็ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็เดินหน้าร่วมกับสคบในการปราบปรามนะครับ
ก็คือให้ความสำคัญกับตรงนี้
อันนี้เรื่องงานที่นโยบายนะครับงานวิชาการเราก็มีการทำข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำงานร่วมกับกองสอบเหมือนกันนะครับในการเก็บข้อมูลต่างๆศึกษาพฤติกรรมเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กเยาวชนนะครับรวมถึง
ค่ะ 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 ค่ะ
ศึกษาเรื่องแหล่งจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวิชาการนะครับที่เราจะพยายามชี้เป้าให้กทมชี้เป้าให้จังหวัดต่างๆได้เห็นว่าในพื้นที่คุณมีร้านบุหรี่ไฟฟ้าตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือการจัดกิจกรรมรณรงค์
อ๋อ รู้อา ค่ะ ค่ะ
สร้างกระแสการลงไปในโรงเรียนตอนนี้เราเป้าหมายปีนี้เราลงทั้งสิ้น100โรงเรียนนะครับจาก 30,000 ลง
อืม ค่ะก็ถือว่าจุดเริ่มต้นที่ดีอาใช่
ก็ดีนะครับก็ลง100โรงเรียนนะครับก็จะได้มีการให้ความรู้กับน้องๆเยาวชน
ค่ะ นะคะ
จริงๆทำหลายอย่างเลยทั้งสื่อทั้งอะไรเยอะเอาละ3อย่างนี้3อย่างนี้ครับ
อา โอเคได้ค่ะอาสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงเยาวชนน้องๆหนูๆเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ายังไงดี
ครับ ครับ ครับก็ชีวิตวัยรุ่นมีครั้งเดียวผมพูดเสมอนะครับเวลาไปบรรยายให้น้องๆหรือครูหรือผอ.โรงเรียนฟังนะครับคือเราต้องพยายามชวนให้เด็กเขาคิดให้ได้ว่าคือมันไม่เหมือนในเกมเนาะร่างกายเราเนี่ยคือถ้าร่างกายตรงไหนมันสึกหรอไปเนี่ยแม้มันจะกลับมาซ่อมแซมให้สมบูรณ์ได้แต่มันไม่สมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
100% ถูกไหมครับแล้วยิ่งบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่แค่ทำให้ปวดเมื่อยปวดเมื่อยนวดนวดบีบบีบมันหายนะ
ก็หายอะ
แต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไปกัดกร่อน ร่างกายชิ้นส่วนร่างกายต่างๆให้มันสึกหรอพังแล้วพังเลย
พังแล้วพังเลยใช่
เราเติมเกมเราก็ได้ up skill แต่เรื่องจริงเนี่ยเราเอาเงินไปซื้อสุขภาพเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆทุกคนรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตารวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ เนาะเราเป็นทีวีออนไลน์มีข้าราชการกรมดูด้วยก็อยากให้ร่วมกันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนเนาะเพราะเราก็ไม่อยากเห็นข้าราชการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คืออย่ายุ่งดีกว่าเนาะใช่ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้สาระความรู้ดีๆนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรนะคะคุณพัชรพันธ์ประจวบลาภเลขาธิการสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะ
อย่ายุ่งดีกว่าอย่ายุ่งดีกว่าครับผม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ Exclusive Health Talk สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ